แหมนิสัย
บอสน้อย บอส บอสวันนี้มีอะไรกินบอส
หอยคาง หอยแครงไม่ธรรมดานะครับ หอยแครงครับ ตัวเท่ากำปั้นเลยเนี่ย สูสีกันเลยเนี่ย นี่เบลเลอร์เบลล่า
บอสตั้มครับบอสตั้ม
อืม
บิ๊ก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 เลยครับ
อืมเขาเขาก็เรียกกันบอสบอสไอ้เหี้ยกูจะติดคุกไหมเนี่ยคนมีฉัน
หอยแครงครับวันนี้กินหอยแครง
ฉันไม่เอา
หอยใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อเร่อ
หมดยังวะกูซื้ออยู่วะ
นี่ครับ มาเลยครับ
ก็ขายหมดไปวะ
เบิร์ตบ้างครับ
ฝนตกวะฝนต่ำ
มาครับวันนี้กินหอยแครงนะครับ
ฝนตกเนาะ
หอยใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อหอยนี้หอยหอยเท่าไหร่ หอยนี้ซื้อมาหอยเท่าไหร่
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ไม่ใช่พันห้าเหรอ
เฮ้ยอันนั้นมันหอยเกาหลีเฮ้ยหอยนี่นี่
หอยนี่นี่อ่ะทำการย่างครับวันนี้
พอแล้วพัดลมขาดแรงแล้ว
ก็ หอยกำลังอ้า หอยกำลังอ้าแล้วนะพี่น้อย
น้ำจิ้มยังไม่ถ่ายวะ
อืมมีอยู่ครับ
มันมีน้ำจิ้มอยู่นี่
เออตั้งไห่กันเลยก็มั้ง
วันนี้อยู่กับ
น้ำพริกฮวยด้วยครับ
บอสตั้มครับผม อยู่กับบอสตั้ม
น้ำเจ๊กหวยวะกูมีแต่น้ำอ้อยอ่ะ
แล้วก็อยู่กับบอสน้อยครับผม
น้อยไปไหนอ่ะ ไหนอะหอยใหญ่
นี่ครับ หอยใหญ่อยู่นี่ครับ
หอยใหญ่เมืองอะไรวะเขาพูดอะไรวะคำขวัญอะไรนะ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ว่าหอยใหญ่ไทยทะเลอะไรเนี่ย
วันนี้กำลังจี่หอย
เมืองร้อยเกาะ
จี่หอยครับผม
เมืองร้อยเกาะอะไรนั่นนะ
อ๋อมาย่างเหรอ
ครับย่างดีกว่าแม่ว่ากัน
แต่ย่างแล้วหอมนะ อร่อยนะ
ครับย่างหอยครับไม่ได้ย่างหอม
จีหอย จีหอย แล้วก็มีนี่ครับผม อันนี้
ใส่หมูตัน ใส่หมูอ่อน
ใส่หมูแก่
ใส่หมูแก่
อืมใส่หมูแก่
ไอ้มึงเบิ่งกูนี่แม่ย่ำกูดีดบ่ดีดย่ำกูโอ้โหกูเบิ่งมึงโพดกูเนอะโอ้โหอาการแม่ง
อะไรนะ อันนี้อะไรนะอะอะไรนะไส้ไส้อะไรนะ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วครับ วันนี้ครับไส้อั่วนะครับ
กูคาดเว่า
อืม
มึงไปตัดต่อดีๆนะ
แล้วก็อะไรนะ ดูไปดูมามันเหมือน อ่า
บ่ขาด
พยาธิ
บ่ขาดฮะสีไก่เดียนเว้ย
เออนี่ครับจีหอยครับ
กำลังอ้าเลยหอย
หอยกำลังอ้าครับผมสงสัยอยากแรงมากครับ เออฝนตกสลัวสลัว
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีๆครับผม
มีหอย แล้วก็มีหมอยด้วยนะ มีหอยแล้วก็มีหมอยด้วยนะ
อันนี้มันไม่ใช่หอย
อันนี้มีหมอย อันนี้หมอยไง
หมวยข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดครับ
อันนี้แหม
อันนี้หมอยครับ หมอยข้าวโพด
เออ อันนี้กูรู้แล้วว่าข้าวโพดนะ
อันนี้ข้าวโพดครับ
ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรบ้านมึงเขาเรียกอะไร หมอย
กับหมอยแล้วนี่
หมอยข้าวโพดหมอยข้าวโพด
หมอย นี่หมอยข้าวโพด
ข้าวโพดทำไมถึงไม่ทำไมถึงมีหมอย
บ้านผมเรียกหมอยข้าวโพด แล้วบ้านคุณล่ะเรียกว่าหมอยอะไรครับ
ทำไมข้าวโพดถึงมีหมอย
คอมเมนต์มาใต้คลิป
คอมเมนต์มาครับ
คอมเมนต์มาใต้คลิปทำไมข้าวโพดถึงมีหมอย
แล้วก็ทำไมข้าวโพดมีหมอย
อ่า
เอ่อคอมเมนต์มาครับ
อ่า ใครทายถูก
อืมผมก็จะ
กูให้ห้าร้อย
โอเคครับ ส่งเลขบัญชีมาเลยครับ
เออ อ่า ส่งเลขบัญชีมา
ใต้คอมเมนต์นะครับ
เออ
จากบอสน้อยนะครับ นี่นะครับบอสน้อย
เออ ใครทายถูกกูให้ห้าร้อยทำไมข้าวโพดถึงมีไหม
ทำไมข้าวโพดถึงมีหมอย
อ่า
อืมส่งเลขบัญชีมานะครับ
เออ
อ่าถ้าใครทายถูก นี่ครับเมา
ห้าร้อย
เมากับบอสน้อยได้เลยครับผม
เออ ห้าร้อยห้าร้อย
แล้วก็อะไรอีกแล้วก่อนคำถามนี้ อ๋อ บ้านบ้านผมเรียกว่าหมอย แล้วบ้านคุณล่ะเรียกว่าอะไรอ่าคอมเมนต์มาครับ
เออ เออ
จุ๊บจุ๊บ
มึงเอาไปโพสต์ดีๆจิ
จีหอยก่อนพี่น้อง จีหอยก่อน
เออ
อืมค่อยเจอกันใหม่ครับ
เออ